วัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาทำความ
ตาม feel ไป
เราก็จะ เปิดเซตค่ะ เนียมเซตนะคะเราก็จะดูนะคะว่าเซตหมดอายุหรือเปล่านะคะ
อยู่ชั้นหนึ่ง ไม่ หมายถึงปิดแล้วใช่ไหม
อันนี้คิวออกมาหมดเลยปะ ทีละแผ่น เราก็ใช้น้ำมอสซาเรลล่านะคะเทลงไปเทติ
จึ๊บ
เราก็จะใช้เบตาดีนนะคะ
กูใช้น้ำโคตรเด็กมาเปิด
ไอ้บวกกับ เสื้อกาว นะคะเราก็จะดูนะคะว่าเช็คใจได้ไหมแล้วก็
แต่ว่าโบลิ่งอะ เด็กเขาออก
ไอ้แบงค์เมื่อกี้คุยถึงเรื่องอะไรนะลืม
เล่นเรียนด้วย คนที่
ได้เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย โบลิ่งเป็นคนดันเด็กให้ใช่ปะเลย ถูกต้องถูกต้องอย่างนั้นแหละที่กูบอก อ่ะอันนี้ก็รับแต่เชือกไปรับแต่เชือกไปโอเค ROA แล้วก็เข้าไปทางนี้เลยนอน ใช่ป่ะ ROA อ่าแล้ว
แม่แล้ว ใช่กูแค่สงสัยว่าอาหารฝั่งไหน
เป็นตรงนี้
ขอบคุณค่ะผู้ช่วย
ฝั่งนู้นมีหลายคนเลยเหรอ หลายบ่อย ไอ้โบลิ่งกระโดด แป้งซูเปอร์สองเจอเลยใช่ไหมเปิด
ไปนะคะเราก็จะมา flushing นะคะ เราก็จะ
เดี๋ยวค่อยเอา ล้วงถังขยะ
ก็จะมาปูผ้านะคะ
นั่งเคลียร์พื้นที่ก่อน
ก็จะใส่ลงไปนะคะ
ตรงนั้นเลยจ้ะลูก
ขาตั้ง
เออแป้งวันนี้ฝั่งนู้นเขาได้สองตัวป่ะ มีตัวหนึ่งแล้วไง
แต่กูว่าตัวใหม่น่าจะดันยากกว่าเดิม
ดีนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่งั้นอาจารย์บุษยารัตน์นะคะ
ตัวนี้ดูดันง่ายเอาตัวนี้แหละเราอ่ะ
เห็นหรือเปล่า
โบลิ่งมันทำไม่นานหรอก
โบลิ่งเก่ง
แต่เลี้ยงโทรศัพท์ก็เต็ม
คุณแม่อย่าเอามือมาจับนะคะ เดี๋ยวมันจะติดเชื้อนะคะ แล้วก็จุ่มเบตาดีนแล้วก็จะเพ้นเบตาดีนนะคะ
อ่ะ แล้วก็เช็ด
บริเวณที่เราจะตัดนะคะ
จ้า ก็คือตรงนี้นั่นแหละเออนั่นแหละแม่นจริง ทีนี้พอหัวผู้โผล่ก็เตรียมตัด
เราก็จะดูนะคะว่าอันนี้หัวเด็กฟูฟูโผล่แล้วนะคะ
ไม่แค่โผล่
เราก็จะตัดฝีบนะคะ
หนึ่งสองสามหัวเด็กบอกคุณแม่เบง
คุณแม่เบ่งเลยค่ะ หัวเด็กออกมาแล้วนะคะ
อ่ะกัน
แล้วเราก็จะ suction
บอกแม่ด้วยว่าหยุดเบ่งหัวออกมาแล้ว
คุณแม่หยุดเบ่งนะคะหัวออกมาแล้วนะคะแล้วเราจะ suction ยัง
เรื่องเนี่ยมันตัวเท่ารถก็แค่นี้ ไม่ได้เคย เมื่อกี้สองคนได้
แล้วเราก็จะเช็ดตานะคะ
พร้อมกันพลิกได้
แล้วก็จับนี้ใช่ไหม
ใช่มาเช็ดเลย
เราก็จะเช็ดตานะคะ โอเค แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะทำคลอด
คอดไหล่
ไหล่นะคะ
ไหลหน้าคอดฉีดออกซิเจน หนึ่งสองสาม ไปเลยหนึ่งสองสามไปเลย
บอกไม่ได้ก็น่าจะง่ายแล้วแหละ
หนึ่งสองสามไปเลย
เราก็จะทำ
หนึ่งสองสาม ดึงไป หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โน้มไหล่หน้าไปแล้วให้เดิน
เราก็ใช้ช่วยประคองทารกนะคะ เราก็จะให้ผู้ช่วยนะคะฉีดออกซิโตซินนะคะที่ไหล่ซ้ายค่ะ โอเค
ทำข้อทำตัว
คลอดทั้งตัวแล้วนะคะคลอดเวลา 10:30 ค่ะ เพศหญิงนะคะ
เดิน
แล้วก็ add ออกซิโตซิน 10 unit นะคะใน IV ค่ะ แล้วเราก็จะ suction นะคะ ถ้ามันไม่เกลี้ยงก็จะ
มันฝืดจริงวะตัวเนี้ยมันฝืดหน่อย
suction
จากนาทีที่หนึ่ง
Apgar score นาทีที่1นะคะ ให้9ค่ะ หัก1นะคะ ปลายมือปลายเท้าเขียวเล็กน้อยค่ะ
จริง
ไม่ได้บอกให้เราอธิบาย
แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมา clamp สายสะดือนะคะ เราจะห่างจากตัวทารกนะคะ3 เซนค่ะ อันแรกนะคะจะเป็น artery clamp ที่มียางนะคะ
ดูจับของ
เราจะวัดนะคะ3 เซนค่ะ
จะไปพูดเดียวพอ อ๋อมันไม่ได้อีก
บัวที่
ก็จะรีดเลือดนะคะลงไปนะคะ แล้วก็ห่างจากตัวแรกนะคะ3ค่ะ
ไปช่วยก่อน
แล้วเรานะคะจะใช้เบตาดีนนะคะ เห็นค่ะบริเวณตรงกลาง
ก็ไม่น่ายากแล้วลงหมดเลย เปียกเพราะวันเนี้ย
เราก็จะตัดสายสะดือนะคะ
ไปเถอะ
เราก็จะ
สรุปวันเนี้ยทำแบบเถอะเดี๋ยวลงไป
อีแต่แล้วแต่เขาจะทำไปเมื่อวาน
แต่อย่างน้อยเราก็แบบพอรู้แก้วไง
ฮะ ปูน
นะคะเราจะแคมตรงบริเวณ ปลายสะดือนะคะ เพื่อจะแคม
แล้วก็กูไม่ได้ขายไปนะ อ๋อ ไม่ฉันเห็นแล้วมีด้วย อ๋อจะแคปแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นน้ำแล้ว
เราก็จะเอาทารกไปทำ skin to skin กับแม่นะคะ โอเค
หาผ้าไปรับมันกัน
คุณแม่คะ น้องเพศอะไรคะ
เพศหญิงจ้า
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่กอดน้องไว้นะคะ
ดีใจเลยคลอดแล้วจะคลอดใจแทบขาด
นี่ค่ะ เราก็จะทำ skin to skin นะคะคุณแม่กอดน้องเลยค่ะ
ปวดแขนไม่ได้หายเลย
ในที่สุดลูกฉันก็ออกมาแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะตรวจดูทรายของ
ค่ะ ห้ามถามทำไปเลยใช่
รกนะคะ มี 3ทรายนะคะ ก็จะมี uterine sign vulvar sign แล้วก็
จริง
cord sign นะคะ
ดูแล้วจำค่ะ
เราก็จะดูตรงบริเวณ
ไปกินข้าวมา
uterine sign นะคะ ก็จะมดลูกนะคะ จะกลมแข็งอยู่ทางด้านขวานะคะเราก็จะช่วยดันไปตรงกลางค่ะ
มึงตัดคลิปไว้ที่หลังคอนเทนต์
แล้วก็คลึงนิดนึงนะคะเพื่อช่วยให้รกนะคะไหลออกมาค่ะ
อัพ เรือแบบว่าตัดทั้งหมด เพื่อลงคลิป
ต่อไปนะคะจะเป็น
ลง
vulvar sign ค่ะ บริเวณช่องคลอดนะคะ จะมีเลือดไหลออกมาตามชีพจรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น cord sign นะคะ เราจะใช้มือนะคะ กดลงไปบริเวณหัวหนามนะคะ ถ้ากดลงไปแล้วสายสะดือกลับเข้าไปนะคะ แสดงว่ายังไม่
กดบนผ้าปะ
กดบนผ้า
แสดงว่า รกนะคะยังไม่คลอดตัวยังไม่ลอกตัวค่ะ แต่ถ้ากดลงไปนะคะสายสะดือ
กดบนผ้านะถ้ากดกดบน
ไม่ดันเข้าไปนะคะ แสดงว่ารกลอกตัวแล้วค่ะ
กด ถูกแล้วกดบนผ้า
ต่อไปนะคะ เราจะมาทำคลอดรกนะคะ
ดูเฉย
เพียงตอนทำถูกแล้วกดบนผ้าถูกแล้วค่ะที่บนผ้า
แต่หมายถึงว่าตอนที่ดูรอบมันจะมี
ตรงกลางค่ะ แล้วก็ช่วยคลึงนะคะ
เราไม่ได้ดัน เราไม่ได้ดัน
เออเราไม่ได้ดันเราพูดแค่ว่า
ใช่
รกนะคะจะลอกตัวภายใน 30 นาทีหลังคลอดทารกนะคะ แล้วก็จะช่วยคลึงค่ะ แล้วก็จะช่วย ดันลง
ตรวจลบ
แล้วก็จะให้ อาจารย์นะคะช่วยหรือพี่นะคะช่วยเย็บแผลค่ะ แล้วก็จะมาตรวจรกนะคะ
คือมาละ
จะดูบริเวณสายสะดือนะคะ
50
ว่ายาวเท่าไหร่นะคะ เราใช้นิ้ววัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 10 เซนนะคะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 90 เซนนะคะ ความยาวปกติก็จะอยู่ 50 ถึง 100 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ไปนะคะก็จะดูบริเวณที่รกเกาะสายสะดือนะคะเกาะนะคะ อันนี้จะเป็นรกด้านลูกนะคะ ก็เราก็จะดูนะคะเส้นเลือดนะคะแผ่ไปถึงขอบหรือเปล่านะคะถ้าเส้นเลือดแผ่ไปถึงขอบรกนะคะ อาจจะมีรกน้อยหรือว่าเลือดไปเลี้ยงแล้วก็สายสะดือนะคะเกาะบริเวณตรงกลางก็คือตรงเซนทรัลนะคะ ตรวจดูเยื่อหุ้มรกนะคะ
เยื่อหุ้มรกยังหายไปไหน
เออนั่นแหละ
อ่ะแล้วเราก็ไปตรวจพบได้
ต่อไปนะคะจะมาตรวจรกด้านแม่นะคะรกด้านแม่นะคะ lobe จะอยู่ที่ 15-20 lobe นะคะอันนี้ก็จะเป็นปกตินะคะ แล้วก็จะดูรอยแตกนะคะ ถ้ารอยแตกนะคะ แตกยาวลงไปถึงขอบรกประมาณ 7 เซนเราก็จะนึกถึงรกเกาะต่ำนะคะ แล้วก็สีรกด้านแม่นะคะ จะเป็นสีลิ้นจี่สีแดงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปกติค่ะ
สัก
เราก็จะดูนะคะว่ามีแคลเซียมเกาะหรือเปล่านะคะ ถ้ามีแคลเซียมเกาะบริเวณรกอาจจะแบบมีสักๆนะคะ จะไม่ลื่นค่ะ ต่อไป ก็จะมาดูปลายสายสะดือนะคะสายสะดือก็จะมีเส้นเลือด 3 เส้นนะคะ จะมี artery 2 แล้วก็ vein 1นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปกติค่ะ แล้วก็เราจะเอารกนะคะไปชั่งน้ำหนัก น้ำหนักจะอยู่ที่ส่วน 5 ถึง1ส่วน 6 ค่ะ ของน้ำหนักทารก โอเคค่ะ
แล้วเราก็